เน่เดี๋ยวนะรถไอโอโดนแน่นอน หล่อนักให้มา adventure หล่อนักผมจะเอา bobber ไปผมจะเอา
หล่อลำบาก
bobber ไปเดี๋ยวมึงโดนเดี๋ยวพาไปเรียบร้อยแน่นอน
หล่อลำบาก รถหล่อนะ
อย่าอย่าเพิ่งบอกนะว่าเราจะพาไปไหนอย่าเพิ่งบอกนะเซอร์ไพรส์บอกเลย
ได้ได้
ว่าไงโอ
วันนี้พาผมไปไหนบอกก่อน
พี่ให้เองเก็บเสื้อผ้ามาสามวันสองคืนเดี๋ยวพี่พาไปเองจะไปไหนก็ได้แล้วแต่พี่
สิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือเห็นรถแต่ละคันแล้ว เหมือนมาผิดงาน ฮะ
บอกแล้วเดี๋ยวมีเซอร์ไพรส์เออ
ทางดีเรียบกิฟ
ทางดำ
ทางดีเรียบกิฟ
ทางดำ
ดำปีเลย
ชัวร์
เออ
เออ
ชุดเนี่ยดำปีเลยแน่นอน
ไปยัง
เดี๋ยวรอพี่คนหนึ่ง
งั้น
พี่คนนี้เนี่ยแกเที่ยวแบบนี้เป็นประจำเราต้องอาศัยพี่เขาก่อน
ใครอ่ะ ใคร
อ่ะ
พี่วิน
วินไหนวะ
รู้จักป่ะ
วินดีเซล
เออ
จุ้ย
วินเนเจอร์ไฮพี่เข้ามาพอดีเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ทำไมมาช้าเนี่ย
โอ้โห รถติดดิ
ติดตรงไหนพี่
โอ้ในกรุงเทพเลยทางกว่าจะพ้นกรุงเทพมาเป็นชั่วโมง
เออย้ายเหอะพี่ไม่อยู่แล้วกรุงเทพ
เออ ไม่อยู่แล้วหนี
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรากินกาแฟอะไรก่อนแล้วเดี๋ยวก็เดินทางต่อ
ได้เลย
โอเคพี่วินเคยมาเส้นนี้ไหมพี่สุพรรณ
ถ้าสุพรรณด่านช้างเนี่ยนะ เคย แต่ว่าไม่เคยไปที่ที่เราจะไปเนี่ย
อืม
แต่ว่าถ้าแถวๆนั้นเคยไป
แต่ปกติอ่ะพี่วินเป็นคนเดินป่าอยู่แล้ววันนี้อยากให้ลองมากับเราดูสักครั้ง
โอ้โหพูดตรงๆนะ
นี่บอกนะว่าเป็นทริปมอเตอร์ไซค์
<laughs> ไอเราเห็นคิดว่าปี๊บแค่นี้
<laughs>
มันก็ควรจะแค่นี้
มันก็ควรจะแค่นี้
โถที่ไหนได้
มันมีอีกรถอีกสองคันขนมาอีก
ของอย่างเยอะ
มันไม่ใช่แค่มอเตอร์ไซค์
ไม่เคยเลย ไม่เคยเที่ยวแล้วแบกของเยอะขนาดนี้โอ้โหสุดๆอ่ะ
ตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาไปที่บ้านตาหรั่งพี่บรรยากาศที่เราเห็นบอกว่าหน้าทะเลหลังก็ยังเป็นทะเลอยู่เอ้ยหน้าเป็นน้ำหลังเป็นภูเขา
อ่า เฮ้ย
ที่เราล็อกแรกล็อกแรกกันสองคน
อ๋อก็ตกใจนึกว่าสุพรรณมีทะเล
เป็นทะเล
ว่าไปอยู่ไหนมาวะเนี่ยสุพรรณมีทะเล
เป็นอ่าง อ่างเก็บน้ำอ่ะ
นี่ไงทะเลใจพี่แอด
อ๋อ
เออ
ไหน นั่นคนสุพรรณนะเลือดสุพรรณ
เออ
ขอเสียงคนสุพรรณหน่อยครับ
ไอ้เหี้ยรถกูเหลือแปดโลน้ำมันหมดแล้วเนี่ยข้างหน้ามีปั๊มไหมพี่ไม่มีเลยว่ะชนบทเลยอะชุมชนเลยอะปั๊มหลอดก็ไม่มีว่ะขับไปก่อนฝนตกนี่หนังชีวิตสัสๆเลยนะเนี่ยถ้าฝนตกเนี่ยไอ้เหี้ยข้างหน้ามีปั๊มหลอดว่ะข้างหน้ามีปั๊มหลอดว่ะแวะแวะแวะ ตอนนี้เราอยู่ปั๊มคุณชัชวานหลานยายแช่มลูกป้าช้อยอันนี้เป็นน้ำมันกลั่นเองหลังบ้านใช่ไหม
มีบ่อรวยไปแล้ว เก็บสีรถไว้นะ
เอางี้เปิดก่อนดีกว่า เฮ้ยมาว่ะมาว่ะเฮ้ยพอได้ว่ะตำแหน่งนี้พี่รับคนงานเพิ่มป่ะช่วงนี้โควิดผมไม่มีงานเลยเคาะหน่อยเคาะสะบัดต่ำครั้งสะบัดต่ำครั้ง นี่ก็ห่างพี่ ไปต่อแล้วครับมีน้ำมันแล้ว
ทำไมค่อยๆมา
คนลงคนนั่งลงโอเคนั่งลงไม่ให้ลมเข้า
เราอย่าใช้แต่แรงต้องใช้นี่ เออ ไปดึงอยู่ เมื่อย
เสาแรกกลางแล้ว
เรียกว่าเปิดประสบการณ์แหละ tarp สิบเมตร ตอนแรกก็โหตื่นเต้นอะแม่งใหญ่ดีปกติใช้ห้าเมตร
มันไม่อยู่พี่ไม่อยู่แน่นอน
เย็ดเป็ดหันไปดู
มัน ล้วน มันเอามันแนบล้อเลย ดันแนบล้อเลย เหยียบให้หน่อย
แนบแล้ว ทนละ
ถ้ายกถ้ายกล้อลอยได้อะพี่ ก็ยกข้ามไปเลย นี่กูสร้างคอนเทนต์ให้ NatureHike ขนาดนี้เลย
เราก็หยุดกันตรงนั้นแล้วไม่ใช่เหรอ
บอกเนทดึงถอยหลังให้หน่อย มาเลยข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย เอนดูโรเจ้าพ่อเอนดูโรอยากให้กูลุยจังเลย เนี่ย จี เอฟ มันต้องอย่างนี้เว้ยมันถึงหล่อจริง
เป็นไงบ้างครับพี่วินครับ
สนุกดีครับชอบนะ บรรยากาศมันโอเคจริงๆอ่ะชอบริมน้ำอยู่แล้วปกติแคมป์ที่ไหนก็ตามเราจะเลือกที่มันริมน้ำก่อนสำหรับผมนะโอเคนะที่นี่แบบประทับใจอ่ะประทับใจกว่าหลายๆที่นะ
พี่วินปกติพี่วินเที่ยวป่าเดินป่า
ชอบเดินป่าครับชอบเที่ยวที่ที่คนไม่มี
อืม
มากกว่า
อืมเที่ยวป่ามันต้องแบบของน้อย
ใช่ครับแต่เอาตัวเองรอดได้ของน้อยมีอาหารครบ
น้อยน้ำหนักเบา อ่า อ่า
แล้วก็ไม่ลำบากขนาดนั้นเรียกว่าหมดยุคของการเที่ยวป่าแบบลำบากละเพราะเดี๋ยวนี้ของน้อยก็จริงแต่ไม่ลำบาก
เพราะอย่างตะเกียงหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเล็กนิดเดียวแต่แม่งก็ให้แสงสว่างที่แบบเยอะ
เยอะ
อ่าที่มาก
ถูกต้องถูกต้อง
แล้วก็พวกมีดพับอะไรต่างๆอ่า
ถูกต้องคือเราไม่ต้องใช้มีดใหญ่อย่างเงี้ย แต่กลับกันใช้แค่อันนี้มันก็ค่อนข้างจะ
อ่า
multi อเนกประสงค์อะเป็น multi-tool เราแล้วอะ
อ่าอ่า แล้วก็มีกรรไกรมี
มีทุกอย่างมีครีม มีกรรไกรสมมติอย่างเงี้ยนะ
อ่า
มันก็จะมีพวกกรรไกรเนี่ยครีม
อืมอันนี้แบบว่าตัวเดียวจบ
ตัวเดียวจบแล้วอ๋อจริงๆไม่ถูกหรอก มันต้องมีตัวนี้ตัวหนึ่งเป็น main ที่ใช้
อืม
ส่วนอีกตัวหนึ่งมีดพับเล็กๆ เก็บไว้ในชุดปฐมพยาบาลนะ
อ่า
อาจารย์มีหลายอันอีก
มีเอามาสามตัวเปลี่ยนเป็นมีดได้ด้วย
นี่
นี่
อันนั้นเดี๋ยวไว้รอขิงโอดีกว่า
เอ
เฮ้ยแต่ว่าจะบอกนะขี่มอเตอร์ไซค์ไปเที่ยวแบบนี้สนุกคือไม่เคยไม่เคยขี่มอเตอร์ไซค์
ไม่เคยขี่พันสองมาก่อน
ไม่ใช่ เพิ่งจะมีพันสอง
เออ
และไม่เคยขี่แบกของมาเยอะขนาดนี้เฮ้ยคนละแนวผมเลย
เออ
เอาจริงตอนแรกเป็นคนชอบแบบพี่วิน เขาป่าเงียบอะไรเงี้ยผมก็แบบแคมปิ้งคือจินตนาการเราอะ
อ่า อ่า
เออผมไม่เคยมาทางนี้ไงผมแคมปิ้งแบบแม่งเอาของไปเยอะกันนี้มันไปกางเต็นท์น้อยกางเต็นท์ไม่ต้องไอ้นี่ดิแต่พอได้มาสักสามสี่ทีรู้สึกแบบเฮ้ย
อ่า ชอบไหม
มันต้องมี
มันเป็นอีกความรู้สึกหนึ่งพี่
อ่า
มันเหมือนแบบมาเที่ยวนอกบ้านกับเพื่อนแต่ไม่ได้อยู่สบายแล้วก็แบบมันมีเวลาได้ทำอะไรร่วมกันอะผมชอบตรงเนี้ย
อืม
อ๋อเออเออเออ
เออแม่งกาง tarp อันใหญ่เนี่ยทำอะไรด้วยกันอย่างเงี้ย
ไม่คือ
เข้าใจเข้าใจ
อย่างเงี้ยเอาจริงไอ้ช็อตที่แบบช่วยรถเตยสนุกนะ
พูดเลย อ่า
ชอบ
ถามเจ้าของรถยังว่าจม
ไม่ไม่คือคือมันเหนื่อยแต่มันมันสนุก
ตอน ตอนรถจมเนี่ยถามเจ้าของยัง
ถามกูยัง
ไม่คือ
ยืนหน้าซีดเลย
กูมาทำไมที่นี่วะเนี่ย
ไม่คือปัญหาคือเอามาทำไมไอ้ตรงเนี้ยเอามาทำไม
เออ จะสร้างคอนเทนต์ไอ้เหี้ยได้งานเลย
สร้างคอนเทนต์
สงสัยนิดนึง RoadRunTight มาชวนพี่มาเที่ยวเนี่ยพี่ยังไม่รู้เลย RoadRunTight เป็นรายการแนวไหนเนี่ย
จริงๆแล้วถ้าแปลเป็นไทยพี่
อืม
รถรันไทยอ่ะไร้รันทด
ไลท์รันทดอืม
ไร้รันทด ไม่จริงๆแล้วอ่ะคือ RoadRunTight เนี่ยมันย่อมาจาก on the road we run with a tight bag
อ๋อ
คือผมชอบขี่มอเตอร์ไซค์แล้วก็เรา
รัดกระเป๋าแน่นๆนะ
อ่าแพ็คกันเยอะๆขนกันเยอะๆก็ผมบอกแล้วเนี่ยคือแคมป์มอเตอร์ไซค์
อื ม อืม
ซึ่งมีรถบรรทุกขนของมาอีกสองคัน วันนี้ที่เรามาถึงแคมป์เนี่ยบ้านตาหรั่งแคมปิ้งที่ชอบไหมเจอวิวแบบนี้
บอกเลย นี่เป็นครั้งแรกที่ประทับใจแนวรีสอร์ทเลยเพราะอะไรรู้ป่ะเห็นทั้งน้ำเห็นทั้งภูเขาเรียกได้ว่าไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนแคมปิ้งนะขับรถมามากินอาหารที่ร้านเขาก็ได้
เรามองไป อืม
ใช่
อ่า
แล้วก็มาเดินเล่น
ถ่ายรูป
แล้วที่
เย็น
อืม
สำคัญคือ
ก็กลับ
ใช่
ไม่ได้ไกลจากกรุงเทพด้วย
ต่อ
อากาศที่นี่ดีนะผมว่าอากาศที่นี่ดีมากคือลมลมเย็นตลอดเพราะว่ามันใกล้น้ำ
อืม ผมชอบอย่างหนึ่งที่เนี่ยเขามีที่จอดรถอยู่ตรงข้างหน้าฉะนั้นคือคนเอาของมา drop เสร็จปุ๊บก็เอารถไปจอดข้างนอกบรรยากาศมันเป็นแคมป์หมดเลย
ถูก
อ่า
แล้วไม่มีรถยนต์มาจอดให้แบบ
เออเอออันนี้จริงอันนี้จริง
มองเห็นเกะกะผม
กวนใจ
อ่านี่ดี
ชอบอันนี้
เอออันนี้อันนี้จริง
อันนี้ดีอันนี้ดี
เออ
อันนี้จริง
คือคือโอเคแหละคุณอาจจะต้องเดินนิดนึงอ่าแต่ว่ามันทำให้บรรยากาศของทุกคนมันดีขึ้นผมชอบตรง
ใช่
ใช
นี้
ใช่ใช่
่
อ่าแล้วทุกคนก็โอเคหมดไม่มีอะไร
พูดตรงๆนะมาแคมปิ้งมันต้องออกกำลังกาย
ใช
มัน่เป็นกุศโลบายธรรมชาตินะ
อืม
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 มันทำให้คุณต้อง action น่ะมีกิจกรรมร่วมกับครอบครัว
อืม อืม
อ่า
หรือคนที่คุณพามา
อ่า
งงเลย แบตหมดเอออยู่ดีก็แบตอ่อนเพิ่งเปลี่ยนแบตด้วย
ไม่แบตหมดอะอยู่ดี
เอองงเหมือนกันอยู่ดีก็โลแบตเฉยเลย แบตอ่อน
เห็นได้ไหมพี่
เอายังไปเอา เอา ไปเอา เอา
นิดนึงจะติดแล้ว พี่แป๊บนึงแป๊บนึง
มี มีทางลงไอ้นี่ไหมทางลง
ฝั่งนี้ลงเนินพี่อยู่นี่ก็ได้เหงื่อทำไมเมื่อคืนไม่ชาร์จแบต ขวาลงหลังลงขอเร็วหน่อยเร็วหน่อยเร็วหน่อย